สวัสดีครับ ผมนายดนุพลธนบัตรนะครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนมานำเสนอเรื่องวิเคราะห์สาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุในงานก่อสร้างนะครับ โดยสมาชิกในกลุ่มผมนะครับมี สอง คนด้วยกันครับหนึ่งนะครับนายสิริชัยลิ่มดุลนะครับ และ คนที่สองนะครับนายดนุพลธนบัตรนะครับ ก็คือผมเองนะครับ โดยข่าวแรกที่ผมจะมานำเสนอก็คือ คนงานก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมตึก ตกตึกสูง สาม ชั้นเสียชีวิตนะครับ โดยสาเหตุของเรื่องนี้นะครับ เกิดจากความประมาทไม่ตรวจสอบสภาพพื้นที่นะครับ สองนะครับ ผนังที่ก่ออิฐบล็อกรับน้ำหนักไม่ไหวและทำให้มันพังลงนะครับ และอย่างที่สามนะครับ นั่งร้านไม่มีความแข็งแรงนะครับ ที่จะรองรับแรงของคนงานได้ครับ อาจจะเกิดจากนั่งร้านเสียหายนะครับ แนวทางการป้องกันและแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับหนึ่งนะครับ ตรวจสอบพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงก่อนปฏิบัติงานนะครับสองกำชับให้ช่างคนงานทำ นั่งร้านให้แข็งแรงเพื่อความปลอดภัยของ ตัวเองและคนงานนะครับ และสามนะครับ ตรวจสอบคุณภาพพื้นว่าสามารถรับน้ำหนัก อิฐที่ใช้มากน้อยได้เพียงใดนะครับ และต่อไปนะครับ ข่าวที่สองนะครับ เชือกผูกเสาเข็มขาดขนาดคนกำลังเคลื่อนย้ายร่วงทับร่างหนุ่มสุรินทร์ดับคาซอยสุขุมวิทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยสาเหตุของเรื่องนี้นะครับ เกิดจากความประมาทของคน นำเชือกมาผูกกับเสาเข็มครับ สอง เชือกที่นำมาผูกไม่ได้รับมาตรฐานนะครับ สามนะครับ ขนาดเคลื่อนย้ายเสาเข็มโดยรถแบ็คโฮเชือกไม่สามารถรับน้ำหนักได้เพียงพอครับ แนวทางการป้องกันและการแก้ไขปัญหานะครับ ใช้เชือกที่ได้มาตรฐาน ผูกกับเสาเข็มนะครับ ถึงทำให้มันไม่ขาดนะครับ และสองนะครับ ก่อนทำการเคลื่อนย้ายทุกครั้งนะครับ ต้องทำการเคลียร์ช่องทางเดินรถเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ ข่าวที่สามนะครับ คนงานก่อสร้างตกลิฟต์ห้าชั้น โรงเรียนดังที่ชุมพรดับอนาถนะครับ โดยสาเหตุของเรื่องนี้นะครับ หนึ่ง เกิดจากความประมาทของคนงานก่อสร้างครับ สอง ลิฟต์เกิดการชำรุดเนื่องจากมีอายุการใช้งานที่เวลาเป็นเวลานานนะครับ และสุดท้ายนะครับ คนงานไม่ปฏิบัติตามกฎการใช้งานของลิฟต์นะครับ แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหานะครับ หนึ่ง ทำตามกฎเกณฑ์มาตรฐานความปลอดภัยของการใช้ลิฟต์ สอง เปลี่ยนโครงสร้างลิฟต์ใหม่ทั้งหมดเนื่องจาก ตัวลิฟต์เก่านะครับ เกิดการชำรุดนะครับ สามนะครับ ให้ความรู้เรื่องการใช้ลิฟต์กับคนงาน หรือผู้ที่มี ผู้ที่ใช้ลิฟต์ผู้ที่วนอยู่ในการใช้ลิฟต์ทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับ ข่าวที่สี่นะครับ อุบัติเหตุรถเครนยกกระเช้าหน้าทิ่มสองคนงานพม่าลอยกระแทกพื้นได้รับบาดเจ็บนะครับ สาเหตุนะครับ ความประมาทของคนขับรถเครนนะครับ สองนะครับ รถเครนยกกระเช้ารับน้ำหนักมากเกินไปนะครับ การป้องกันและแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ หนึ่งนะครับ ตรวจสอบใบอนุญาตพนักงานขับรถเครนครับ สอง กันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องให้อยู่ห่างจากสถานที่ปฏิบัติงานเพื่อความปลอดภัยของผู้อื่นนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับ ข่าวที่ ห้า ครับ คนงานพม่าขึ้นเครนเชื่อมเหล็กสลิงขาดร่วงดับสองศพ สาเหตุนะครับ คนขับเครนบังคับ บังคับทำเกิดความประมาทนะครับทำให้ร่วงตกลงมานะครับสองนะครับลวดสลิงขาดเนื่องจากรับน้ำหนักเกินกว่าที่สาสามารถรับได้นะครับ แนวทางการแก้ไขปัญหาและป้องกันนะครับ ตรวจสอบใบอนุญาตของพนักงานขับรถเครนนะครับสองตรวจสอบลวดสลิงก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ ว่าเกิดการชำรุดหรือเสียหายหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ